เอาละค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงพักนะคะ หลังจากที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยมานะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทานข้าว เราจะดูนะคะว่าวันนี้เราจะเจอใคร ตึ้งตึ้งดูมุมกินข้าวของนักพากย์ดิจะให้ดูเป็นยังไง ช่วย นี่มุมกินข้าวของนักพากย์ <laughs> อยู่ตรงนี้ ทำไมมันดูแบบว่า เล็กอย่างนี้ นี่ใครอ่ะ
ขอ
ท่านดา
โพสขนาดแก่ถึงแทนได้ไหม
ท่านดาเฮ้ย เดี๋ยวรองเท้าเด่นกว่าหน้าไม่ได้นะ
คือตอนนี้หน้ามันไม่มีจุดขายแล้วต้องขายรองเท้าแทน
ท่านดา <laughs> พี่คะ นี่คือมุมกินข้าวของนักพากย์เหรอคะ
ว่า เราโตแล้วเรายืนกินได้ไม่เป็นไรค่ะ
เก้าอี้ตัวเดียวทำไมอะคะทำไมมันอย่างเงี้ยคะ
เราโตแล้วค่ะเรายืนกินได้ครูไม่ว่า
จริงเหรอคะ <laughs> เฮ้ยโตแล้วมันเหตุผลนี้ก็ได้เหรอ
ครูไม่ว่า
นี่วันนี้เราเจอกับพี่มดอังคณานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมต้องห่อลิ้นเนี่ยพี่ทำไมหนูต้องห่อลิ้นตามพี่อ่ะ นี่วันนี้
พี่ปรับไปตามสภาพคนที่มาคุยด้วย
โอ๊ย พูดอย่างนี้เออเดี๋ยวขอพูดเป็นทางการนิดนึงก็แล้วกันอย่างนั้นแหม
คือคนมาคุยด้วยมีคนร่าเริงแล้วก็ต้องร่าเริง
ดูซิ ร่าเริง
ร่าเริงห่อรินนิดนึง
ร่าเริงมากอ่ะวันนี้พี่มดกินอะไรนะ โอ
อาหารญี่ปุ่น้ฮะ
อาหารญี่ปุ่นซูชิ
ใช
หุยหน้าตาดีอ่ะ
่
เราไม่รู้ว่าเตียงสั่งกันนะเราขโมยได้ป่ะ
ไม่ไม่กินด้วยกันกินด้วยกัน
แล้วดูสลัดโอ้โหดูสิ่งที่นางกิน แล้วดูสิ่งที่ลุงกินนี่
อ่ะเปิดให้ดู
เปิดให้ดูลุงกินแล้วนะลุงโอ้โหหมูเต็มเลย
อาหารจีนนี่ฮะ
ไหนคือผักไม่มี
นี่ไงเอามากินด้วยกันนี่คือกินด้วยกันได้เลย
อืมเนี่ยที่กินข้าวของนักพากย์ระดับตัวท็อป
คือว่ามันคือมันมีแบบวิวด้วยไงฮะ
อ๋อนักพากย์ระดับตัวท็อป
ต้องเรากินข้าวต้องแบบวิวเราต้องพันล้าน
เดี๋ยวเนี่ยค่ะขอดูก่อน
มีความร่มรื่นเห็นไหมฮะ
อ๋อความร่มรื
อื่
นนี่อ๋อกระจกนี้ไม่ได้เช็ดอ่านไม่เป็นไรเราผ่านมันไปเนาะ
ม อืม
นี่ เราก็คือถึงโต๊ะจะเล็กแต่ความอบอุ่นนั้นมาก
อุ๊ย
วางอะไรมากดูสิโอ้มีกระเป๋าวาง มีผ้าวางมีถังพ่นยาแบตเตอรี่ด้วยจ้า
คือจริงๆแล้วเป็นโต๊ะแม่บ้านนะคะ
<laughs> คือจริงๆอะมันมีโต๊ะนี่
เขาเปิดแมสได้ปะ
ได้ค่ะอ่ะจริงๆอะมันมีที่กินข้าวอยู่ตรงนี้น้องๆเขานั่งกินข้าวตรงนี้คราวนี้คือเนื่องด้วยแบบว่าโควิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ
ใช
เราก็จะบอกว่าเออแยกกันกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่ไกลๆกันพี่มดอยู่ตรงเนี้ยยุ่งก็จะไปยืนกินอีกมุมนึงโหเห็นไหม
่ ใช่ ใช่ คือเราจะกินตรงนี้แล้วก็คุยกันตรงโน้นทุกคนสบายใจได้ว่าเราปลอดภัยไง
เออเราก็จะยืนกันประมาณห่างกันประมาณ25เมตรอ้าวสวัสดีค่ะเจ๊อะไรอย่างเงี้ยนะดูเวอร์ไหม
อ่า คือปกติอะ เราจะเจอกันช่วงกินข้าวแล้วก็จะเมาท์มอยกันช่วงกินข้าวเพราะแต่ละคนคือ
ใช่
ทำงานกันไง
เออนั่นแหละ
ใช่ปะ
หนาวมากเหรอต้องใส่แจ็คเก็ต
ปิดพุงค่ะ
ไหนมันปิดได้ไหม
ก็เขมวอยู่เนี่ยรีบๆสัมภาษณ์รีบๆคุย
เออ อ่ะรองเท้าอะทำไมต้องแดงขนาดนี้ด้วย
ว่าหน้ามันไม่แดงเลือดฝาดไม่มีแล้วอะค่ะ ก็ใช้รองเท้าเป็นตัวช่วยนิดนึง
โอ้อะไรคะอันนี้พี่มดอังคณานี่เอาตรงนะมีคนคิดถึงเยอะบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะ
จริงเหรอ ก็
ไม่ค่อยได้ไปพากย์ที่ไหนเงี้ย
ไม่มีใครจ้างค่ะประกาศตรงนี้เลยได้ไหมอะ
เฮ้ยเฮ้ย
จ้างดิฉันเถอะ
ระดับนี้โอ้โหยคือคนอื่นเขาคิดว่าพี่มากำกับหมดแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็คงงั้นแหละ
อันนี้อือหือ
แต่จริงๆแล้วก็คือทำงานได้เหมือนเดิมนะคะ
จ้า
วอน วอนผู้กำกับยุ่งด้วย
อย่าเลยคุณเพิ่งเทฉันมันเรื่อง <laughs> นางเทฉันจ้าฉันฟ้อง ฉันฟ้องผู้ชม
อ๋อ คือน้องๆต้องเข้าใจนะคะคือการ์ตูนที่แบบเสียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบยากแล้วว่า
อืม คือตอนเนี้ยคือแบบว่ามันมี เรื่องหนึ่งที่แบบมันพูดเร็วมากแล้วแบบคือดิฉันถึงต้องเรียกคุณไงเพราะ skill มันสูงมากมันเร็วจริงๆแล้วแบบว่า คือนกมันยังเหนื่อยอ่ะ ชิชนกค่ะชิชนก
อ่าฮะ
คือนางก็แบบโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ย
บไหวเด้อ
เออแล้วก็คือ ยุ่งมดนกเนี่ยสามป้าเนี่ยก็คือแบบ มันต้องใช้คน skill ที่แบบบุบบับบุบบับบุบบับอย่างนี้ไง
อ่า
แล้ววันหนึ่งนางก็เทฉัน
น้องๆจำไว้ คือน้องต้องเข้าใจว่าหนึ่งอายุเยอะขึ้นนะแล้วก็แบบเสียงคือมันต้องไปบีบเสียงเล็กๆน้อยๆอะบางทีแบบ
เออ เออ อืม
เหนื่อยอะพูดเลย
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
เออ
คือภาคเราภาคแต่ที่อายุเราไม่เยอะอะ จนตอนนี้ <laughs> เราเราเริ่ม
เออ
เราเริ่มไม่ไหวอะไรเงี้ย
ก็พากตัวอื่นได้นะคะพุ่มกับ
ได้ ไอ้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> เวลาเวลาเราพูดกันจริงๆอะเราก็จะประมาณเนี้ยคือเห็นในหนังเราอาจจะแบบดูมีมาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่เวลาของจริงอะก็พูดกันอย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
อ้อล้อยุ่งเป็นคนอ้อล้อจริง คนก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยเราดูมีมาดอะไรอย่างเงี้ยพอมารู้จักตัวจริงเสียทรงหมดเลยอะ
เออ
เออ
ก็หวังว่าจะทำให้คลิปนี้ดูไม่แบบ
ไม่ไม่ไม่
ดูแบบดีโอสยามนะคะ
แปลว่าอะไรอะดูโบราณอะเหรอ
แก่ เออ
ไม่แก่ใครจะแก่เจ๊เพิ่งดูเหมือนแบบ30ต้นๆเออ
ชีบา
โอเคช่วงนี้ทำงานอะไรบ้างอะคือแบบมีอะไรอยากฝากบ้างไหมคะคือมีคนคิดถึงพี่มดเยอะนะยุ่งรู้
จริงเหรอถ้าคิดถึงพี่มดนะกรุณาเม้นหน่อยนะ
จริง เออเมน
ใต้คลิปว่าอยากจะแบบ
เออ
เอานี่เป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะแบบ
ได้
อยากคุยอะไรอยากให้พูดอะไรที่มันนอกเหนือจากงานก็ได้
เออ เออ
อะไรเงี้ยเพราะว่าเจอกันบ่อยอยู่
เอาจริงๆ คนที่เราแบบพูดเรื่องงานมันก็เยอะแหละเขาอาจจะแค่อยากแบบว่ารู้จักตัวจริงของนักพากย์อะไรเงี้ย
อืม ก็ได้ปรึกษาเรื่องหัวจงหัวใจพี่ก็จะเป็นพี่อ้อยพี่ชอต
มากกว่า แต่เรื่องเงินไม่ได้นะเรื่องเงินไม่ยอม
พี่มดพี่ยุ่งก็จะเป็นพี่อ้อยพี่ชอตแห่งวงการนักพากย์
ได้ค่ะปรึกษาได้แต่ยกเว้นเรื่องเงินไม่คุยกัน
อ่าไม่คุย ไม่ดี
ไม่ได้ไม่โอ
มันแบบคิดต่อไม่ได้อ่ะมันแบบต่อยอดไม่ได้เลยอ่ะแบบ
<laughs>
ไม่ได้อ่ะ
จ้ะ
อืม
โอเคเข้าใจตรงกัน
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนอะแล้วก็
ได้อ่าฮะ
อยากรู้อะไรอยากคุยอะไรก็เม้นมาใต้คลิปพี่ยุ่งนี่แหละ
อ่า ได้ ได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ กด Subscribe อย่างคุณนาย
กดตรงนี้ไปเลย2 นิ้ว thumbs up สองอัน
Subscribe YungTube Channel
ได้
เออไม่ได้หรอกคือแบบเพิ่งทำเมื่อวาน
คือเราอะจะมีคนดูเท่าพี่บอสกับพี่กีเปล่าอะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกเราเป็นชะนีไง
ก็ชะนีแหละไม่ค่อยดูไงชะนีไปดูคลิปผู้ชายไง
ใช่ไงเราไม่ใช่ผู้ชาย
เออน้องที่เป็นแบบทางเลือกที่สามก็มากดของพวกเรานี่
ได้
ชะนีก็ไม่ไปสนใจ
เออคือแบบแค่นั่งกินข้าวกับพี่บอสคนดูเยอะอะไรงง
ก็เสียงหล่อไง
เออแค่พี่บอสนั่งกินข้าวแบบอะไรทำไมต้องคนมาดูเยอะไม่เข้าใจ
เสียงหล่อไง
เออพี่กิฟต์อย่างเงี้ยนั่งคุยแบบ ทื่อๆคนดูเยอะมีคนมากรี๊ดอะไร
หัวเราะหัวเราะแล้วสั่นหัวไปมาก็มีคนดูแล้ว
เออหัวเราะฝืดๆอะซูเปอร์แมนอะอะไรอะ
ก็มีคนดูแล้วอะไรเงี้ย
เออเราพยายามแบบมีความร่าเริงสนุกสนานไม่มีคนดูเว้ย
นี่แหละขายจุดนี้ไป อาฝาก
<laughs> โอเคค่ะ
กดไลค์
กดแชร์
ให้พี่ยุ่งเยอะๆในทุกครั้งไปแล้วสำหรับพี่มดนะคะก็เอาเป็นว่าคุยกันอยากรู้อะไรก็
ค่ะกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ได้ค่ะ ค่ะอ่ะ
เม้นมาเนาะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวกินข้าวแล้วนะจ๊ะจบด้วยมุมกินข้าวของเราติ้งนงติ้งหนนี่เห็นไหมยุ่งแบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไร
ทำเสียงด้วยทำเสียงประกอบ
ยุ่งไม่มีเอฟเฟกต์อะไรยุ่งก็แบบแพนกล้องแล้วยุ่งก็หมุนกล้องได้เลยอะเต๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย